ดูอากาศวันนี้ค่ะทุกคน โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ยผมหงอกทุกคน <laughs> ลืมเอาผมหงอกออกนะคะ โอ้ย โป๊ะแตก โป๊ะแตกว่าแก่แล้วนะคะ Wilaiguyกำลังจะไปซื้อกับข้าวค่ะ มาเอายาให้ลูกชายค่ะ อยู่คลินิก ป๊าดหงอก เดี๋ยว Wilaiguyสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าอาหารตอนนี้ราคาแพงขนาดใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
Really easy.
Yeah, okay.
150.
This bread?
Yeah,
Two?
What date on that?
Oh, you look, you look.
Fuck's sake, what are you doing?
I will take video. Bring that up. Why you always do that? ไปซื้อกับข้าวมาค่ะ Wilaiguyบ่กล้าถ่ายอยู่ห้างนะคะ เพราะว่าคนหลาย เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า Wilaiguyซื้อหยังมาแหน่เนาะค่ะ นี่ มะเขือเทศ เอาไว้ตำส้ม มาม่านะคะ มาม่า ผลไม้ นี่ ยังดอกนี่ ของสามี กล้วย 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 Wilaiguyได้เชอร์รี่มาด้วยนะคะ สองกล่องค่ะ อันนี้ถูกมากเลย 70 กว่าพีกล่องหนึ่ง แต่บ่ฮู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ก็เลยซื้อมาสองกล่อง อาหารนี่หลายวันนะคะทุกคน ไม่ใช่แค่วันเดียวนะคะ เดี๋ยวทุกคนสิว่า อู้ ซื้อกับข้าวหลาย อันนี้หลายวันนะคะ กินหลายวันนะคะ กินจนหมดละค่ะ ถึงจะไปซื้อใหม่นะคะ ก็บ่หลายมื้ออยู่ อันนี้เบคอน แต่ปกติแล้วก็จะซื้ออาทิตย์หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เลือกอะไรที่ถูกเนาะค่ะเนาะ ที่ Wilaiguyถ่าย เดี๋ยว Wilaiguyสิลงให้เบิ่งว่า ขนมปังกระเทียมก็ เขาเรียกว่าขนมปังกระเทียมแม่นบ่ Wilaiguyก็ซื้ออันที่ถูกที่สุดค่ะ จั่งซี้นะ จะไม่ซื้อแบบแพง ถ้ามันแพงก็บางอย่างก็ไว้ก่อนแบบเนี้ย ก็กินอย่างอื่นมีเยอะแยะเนาะค่ะ นี่ส้มเอามาไว้ให้ลูก แฟนเพิ่นกินตลอดค่ะนี่ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy Channel นะคะ ก่อนอื่นวิไลก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ Wilaiguy ช่องน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ วิไลก็ไปช้อปปิ้งมา ว่าจะถ่ายให้เบิ่งมันก็หลายหลายค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวสิลงไว้จักหน่อยเนาะค่ะต้นคลิป ลงท้ายลงหน่อยๆเว้าถึงเรื่องว่าการไปซื้ออาหารอาหารแพงหลายน้ำมันก็แพงน้ำมันยิ่งนักน้ำมันนี่ใกล้จะ2 ปอนด์อยู่นี่นะคะ อยู่ไอร์แลนด์เหนือนี่ตรงที่วิไลอยู่นี่ แต่ละปั๊มก็จะราคาจะบ่คือกันเนาะค่ะ แต่ที่วิไลไปเติมประจำแฟนวิไลไปเติมประจำน่ะก็อยู่ที่เกือบ2 ปอนด์แล้วค่ะน้อยนึงสิ2 ปอนด์โอ้ยหนักสุดก็น้ำมันรถนี่แหละค่ะ การจราจรไปทำงาน ยากอีกอยู่ไกลหนักใจอีกแล้วค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะ ไปซื้ออาหารวิไลก็เลือกที่ราคาที่ว่าปกติที่เฮาเคยกินนะคะผลไม้ก็เลือกที่มันลดราคาแต่ก็นี่ก็ลดราคานะคะนี่ <coughs> ปกตินี่จะแพงพอมันลดราคาเฮาก็ซื้อกินตอนลดราคานะคะจำบ่ได้ก็บ่ฮอดปอนด์ดอกค่ะ ประมาณ30กว่า p ได้ประมาณนะคะ อันนี้เชอร์รี่เชอร์รี่นี่เบิ่งอันนี้นี่ ปกตินี่จะ2 ปอนด์พุ่นได้นี่ อันนี้อยู่ที่75 p วิไลก็เลยซื้อสองกล่องกินหมดไปแล้วค่ะ อิ่มหนาใหญ่ขึ้นเลยนี่แล้วก็ผลไม้วิไลมักกินผลไม้ค่ะนี่ผลไม้แล้วก็มักนัด แล้วก็โดนัทโดนัทนี่ก็กินคนละอันค่ะคันไผบ่กินมีขาดอันนึงวิไลก็เหมาซองค่ะ ทุกคน <laughs> เหมาซองมักหลาย แล้วก็ซื้อกล้วยซื้อส้มมาไว้ให้ลูกสาวเพิ่นไอ้คั้นกินน้ำส้มคั้นจังซี่นะคะ ก็ซื้อขนมอาหารก็บ่ค่อยได้ซื้อปานใดดอกวิไลก็จะกินตำแตงตำบักหุ่งจังซี่เพราะว่าวิไลไปซื้อบักหุ่งมาเหลืออยู่หน่วยกว่าๆนะคะเหลืออยู่หน่วยกว่าก็สิได้กินหลายมื้ออยู่ อาหารที่วิไลซื้อมาหลายแต่ว่าก็จะหลายมื้อกินหลายมื้อนะคะ ส่วนมากนี่ก็ผลไม้นี่ก็หลายมื้อหลายมื้อก็กินกันหลายมื้อแต่วิไลก็จะมีพวกหมูแช่แข็งไว้จังซี่วิไลก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อหยังผักก็บ่ค่อยซื้อเพราะว่าซื้อมาแล้ววิไลก็บ่กินบางเทื่อก็กินบ่ทันจังซี่ก็ได้ไปซื้อใหม่วิไลก็เลยเอาบ่เอาดีกว่าอาทิตย์นี้ก็บ่ค่อยซื้อนะคะบ่ค่อยซื้อก็กินบักหุ่งกินส้มตำกิน ไข่เจียวหยังไปสั่นเนาะค่ะ ช่วงนี้ Wilaiguyมักแบบนี้นะคะ มักอาหารแบบนี้ นั่นแหละค่ะ เว้าถึงว่าวาสนาของแต่ละคน แข่งอะไรก็ได้ แต่แข่งวาสนาแข่งยากเนาะค่ะ แม้แต่โชค แม้แต่ดวง มันยังแข่งกันยาก บางคนนี่มีโชค โชค โชคก็ถูกหวยโชคเบอร์กันอยู่ตลอด แต่สำหรับ Wilaiguyนี่ <laughs> ขอให้แต่มีงานเฮ็ดก็พอแล้วค่ะทุกคน บ่ค่อยสิตามเลยล่ะค่ะ ซื้อลอตเตอรี่นำเขามื้อนี้ ถ้าเบิ่งซื้อลอตเตอรี่นำเขา จะเป็นจั่งใด ซื้อมาเผื่อไว้ซื่อๆดอกค่ะทุกคนว่า ถืกก็แล้ว บ่ถืกก็แล้ว Wilaiguyก็บ่ค่อยได้ซื้อหวยซื้อเบอร์หลายนะคะ บ่ได้สนับสนุนในการซื้อเด้อค่ะ แต่บางครั้งมันอาจจะแบบมีโชคขึ้นมาบ้างจั่งซี้นะคะทุกคน บ่ได้สนับสนุนเด้อ <laughs> แต่บางเทื่อก็บ่ซื้อก็คือสิบ่ถืกเนาะค่ะ สิถืกได้จั่งใดในเมื่อบ่ซื้อแม่นบ่คะ นั่นแหละค่ะ มาเว้าต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ที่ Wilaiguyเว้าสู่กันฟังว่า บางคนจะบอกว่า ปะถิ่มไปผัวน่ะ เพราะว่าลำบากเหลือๆ ไปหาผู้รวยๆจะสิได้สบาย แบบนี้นะคะ เว้าอีหลีวาสนาของแต่ละคนมันบ่คือกันค่ะ แข่งอะไรก็แข่งได้ แต่แข่งบุญ แข่งวาสนา แข่งบ่ได้ ถึงเจ้าสิหา ถึงเจ้าสิปะถิ่มขนาดใด อันนี้เว้าถึงตัวอย่าง Wilaiguyเนาะค่ะ Wilaiguyผ่านมา Wilaiguyบอกว่า Wilaiguyวาสนาของ Wilaiguy เว้าง่ายๆว่าวาสนาของ Wilaguy Wilaguyก็ผ่านมาก็มีคนมีเงินหลาย แต่ Wilaiguyก็อยู่นำบ่ได้ เว้าถึงว่าเฒ่าบ่ก็บ่ได้เฒ่า ก็รุ่นคราวๆเดียวกันกับแฟนปัจจุบันของ Wilaiguyนี่แหละค่ะ ก็บ่ค่อยมีไผที่อายุหลายกว่า Wilaiguyมากนะคะ บ่ค่อยมีไผที่แบบ Wilaiguyก็เคยเว้าให้สู่กันฟังเนาะค่ะ ว่า Wilaiguyถ้าไผบ่รู้ Wilaiguyก็เคยมีแฟนมาหลายคนจั่งซี้นะคะ ที่ Wilaiguyเว้าถึงอยู่นี่ ก็เลยเว้าถึงว่า บางเทื่อคนที่เฮาสิคบเป็นสามีคู่ชีวิตนี่ มันบางเทื่อนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายที่เฮาสิเริ่มต้นในการที่สิใช้ชีวิตอยู่นำกัน มันบ่ใช่เรื่องง่าย แม่นบ่คะ สำหรับตัว Wilaiguyเนาะค่ะ คือ Wilaiguyมีแฟนเก่ามานี่ก็ 2 ปี 3 ปี Wilaiguyก็เลิก เพราะความที่เฮาคิดเล็กคิดน้อยจั่งซี้นะ ส่วนมากมันก็เป็น Wilaiguyเองที่เลิกนำแฟนเก่าจั่งซี้นะคะ ก็เพราะเรื่องไร้สาระแหน่หยังแหน่จั่งซี้แหละ บ่ได้มีปัญหา บ่เคยมีไผที่แบบเป็นคนที่ขี้บ่นหรือสั่งหยังซี้นะคะ แม้แต่แฟนปัจจุบันของ Wilaiguyนั่นแหละค่ะ เพิ่นก็สบาย เพิ่นก็ชอบคือกันที่ Wilaiguyบ่จู้จี้จุกจิก Wilaiguyก็บ่จู้จี้จุกจิกเพิ่น เพิ่นก็บ่จู้จี้จุกจิก Wilaiguyจั่งซี้นะคะ อยากกินหยังก็หากินเอง เว้าถึงว่านี่แหละถึง Wilaiguyอยู่ได้ แล้วก็เว้าถึงว่า เพิ่นใจดีบ่เพิ่นใจดี แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มีเงินหลายเงินถุงเงินถังสิให้ Wilaiguyก็ต้องหางานเฮ็ดเองจังซี้นะคะเว้าถึงว่ามาอยู่ต่างประเทศ ถ้ามีงานก็บ่ต้องไปนั่งท่าดอกค่ะ Wilaiguyก็บ่ได้หวังว่าสิไปนั่งท่าสามี ขอเงินสามีนะคะ ขอให้แต่มีงาน แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าส่วนกับของกับข้าวที่ Wilaiguyไปซื้อคือทุกรอบ สามีอยากกินหยังสามีเพิ่นก็เป็นคนจ่ายให้หมดนะคะ นอกเสียจากเป็นบางอย่างที่ Wilaiguyไปอยากซื้อนอกเหนือที่ว่าเป็นส่วนโตของ Wilaiguyคือถึงจะจ่ายเองเป็นบางเทื่อ บางเทื่อก็ถ้าเพิ่นมีเงินเพิ่นก็บ่ได้ขี้ถี่เพิ่นก็จะเป็นแบบว่าซื้อให้จังซี้นะคะ แต่เวลาเพิ่นบ่มีขึ้นมาเพิ่นก็จะมีแบบบ่มีอ่ะ เข้าใจบ่ <laughs> นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็บ่อยากไปนั่งท่าสามีในเรื่องนี้ แต่เว้าถึงว่า ให้ไปหาสามีใหม่ บางเทื่อบางคน Wilaiguyบ่แม่นว่าบ่กล้าในการที่สิบ่เดินหน้าไปหานะคะ แต่ Wilaiguyผ่านมาหลายแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ Wilaiguyผ่านมาหลายแล้วเนาะก็เลยมันอยู่โต ถ้าสมมุติว่าในอนาคตสำหรับโต Wilaiguyคิดว่าถ้าสมมุติว่า Wilaiguyบ่ได้อยู่กับสามี Wilaiguyบอกว่าบ่ได้เว้าว่าสามีบ่ได้ Wilaiguyบ่ได้เว้าว่าสามีดีไปทุกอย่างนะคะ มันก็มีดีมีบ่ดีปะปนกันไป แล้วก็เรื่องเจ้าชู้หนึ่ง Wilaiguyก็ผ่านมาหลายแล้วค่ะ Wilaiguyก็ปลงกับเรื่องเจ้าชู้เว้าถึงว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นในอนาคตเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะ ก็เป็นเรื่องของอนาคต Wilaiguyก็บ่ฮู้ดอก ถึงอาจจะได้เลิกลากันไป อันนี้เฮาก็บ่ฮู้แต่เว้าถึงว่าในปัจจุบันก็ Wilaiguyก็โอเคในปัจจุบันจังซี้นะคะเว้าถึงว่าวาสนาของ Wilaiguyมันคือสิได้ส่ำนี้ <laughs> ถ้ามันจะเจอคนที่สิดีหรือว่าสิหมดเวรหมดกรรมจากกัน เดี๋ยวมันก็สิได้จากกันไปเองเนาะค่ะ ปัจจุบัน Wilaiguyก็บ่ได้มีเรื่องทุกข์ใจอิหยังมากมายดอกค่ะ แต่ว่าปัญหาก็คืออยากมีมากขึ้นจังซี้นะ คันอยู่กินให้สามีเลี้ยง มันก็พอไหวอยู่ แต่ว่าไสเฮาต้องอยากซื้อนั่นซื้อนี่ความสะดวกสบายของเฮาเอง แล้วก็อยากส่งเงินกลับบ้าน รวมด้วย Wilaiguyทางบ้านก็บ่ได้มีหยังจังซี้นะคะ Wilaiguyก็เลยอยากสิเก็บเงินทำงานมากกว่า แล้วก็ส่งให้ทางบ้านเฮ็ดนู่นนี่นั่น เพื่ออนาคตสิไปอยู่เมืองไทย ก็ไปๆมาๆแหละค่ะจนลูกใหญ่แต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ Wilaiguyก็วางแผนไว้ว่า Wilaiguyก็อยากกลับไปนะคะ อยากกลับไปไปๆมาๆอยากไปอยู่เมืองไทยส่วนหลายจังซี้นะคะ นั่นแหละคือความคิดของ Wilaiguyก็เลยอยากทำงาน ชีวิต Wilaiguyก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็ในปัจจุบันก็โอเคอยู่นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ว่าวาสนาของแต่ละคนมันบ่คือกัน ถ้าสิให้ถิ่มผัวคนนี้แล้วไปหาผัวใหม่ มันอาจจะได้คือเก่าก็ แย่กว่าเก่าก็บ่ฮู้เนาะค่ะ เพราะ Wilaiguyก็ผ่านมาในจุดๆนี้มาแล้วจั่งซี้นะคะ ในการที่แบบว่า คนนี้ก็ไม่ดี คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่เพียบพร้อม มันก็บ่มีไผเพียบพร้อมไปทุกอย่างเนาะค่ะ แม้แต่ตัวเฮาเอง นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย